การขับเคลื่อนการส่งเสริมการเกษตรด้วย BCG Model แบบบูรณาการเชิงพื้นที่ เป็นการพัฒนาเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน เศรษฐกิจสีเขียว พุทธศักราช 2564 ถึง 2570 ระยะเวลาในการดำเนินการ 6 ปี ภายใต้วิสัยทัศน์ เศรษฐกิจเติบโตอย่างมีคุณภาพและยั่งยืน ประชาชนมีรายได้ดี มีคุณภาพชีวิตดี รักษาและฟื้นฟูฐานทรัพยากร และความหลากหลายทางชีวภาพ ให้มีคุณภาพที่ดีด้วยการใช้ความรู้ เทคโนโลยี และนวัตกรรม เพื่อเป็นการอนุรักษ์ ฟื้นฟู จัดการการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรชีวภาพ และวัฒนธรรม และการสร้างความสามารถในการพึ่งตนเอง สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไร่ได้เลือกชนิดสินค้าเป็นมันสำปะหลัง พื้นที่ดำเนินการ แปลงใหญ่มันสำปะหลัง หมู่ 6 ตำบลทับหลวง อำเภอบ้านไร่ เนื่องจากมันสำปะหลัง เป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของอำเภอบ้านไร่ หลังจากที่มีการเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว จะมีส่วนที่ทิ้งไว้ในแปลงโดยเปล่าประโยชน์ จึงเกิดแนวคิดในการนำเหง้ามันสำปะหลัง วัสดุเหลือใช้ในไร่มัน มาใช้ประโยชน์ เป็นวัสดุเชื้อเพลิง แทนฟืนและถ่าน มุ่งเน้นเพื่อพัฒนาต่อยอด วัสดุเหลือใช้จากการปลูก และเก็บเกี่ยวมันสำปะหลัง เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด และสร้างความยั่งยืน เป็นหนึ่งในเป้าหมายในการพัฒนาสามสูง ได้แก่ ประสิทธิภาพสูง รายได้สูง และมาตรฐานสูง โดยตั้งเป้าหมายมีผลผลิตเพิ่มขึ้น จากการใช้ปุ๋ยไม่ต่ำกว่า 5 ตันต่อไร่ มีเปอร์เซ็นต์แป้งไม่ต่ำกว่า 25% เกษตรกรสามารถลดต้นทุนการผลิตมันสำปะหลัง จากการใช้ปุ๋ยผลิตเองไม่น้อยกว่า 5% โดยมีการดำเนินงานตามกระบวนการดังนี้ ไบโอ เศรษฐกิจชีวภาพ การสร้างมูลค่า Circular เศรษฐกิจหมุนเวียน ของเสียหรือขยะเป็นศูนย์ และ Green เศรษฐกิจสีเขียว สมดุล และยั่งยืน โดยเจ้าหน้าที่ได้จัดเวทีแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ กับกลุ่มแปลงใหญ่มันสำปะหลัง ที่จะนำวัสดุเหลือใช้จากการเกษตร มาใช้ให้เกิดประโยชน์ในชุมชน ได้แก่ 1. เปลือกมันสำปะหลัง หรือเปลือกดิน นำมาทำเป็นปุ๋ยหมัก ใช้ประโยชน์ในแปลงเกษตร หรือจำหน่ายให้กับสมาชิกหรือเกษตรกรที่สนใจ 2. เหง้ามันสำปะหลัง และใบมันสำปะหลัง เหง้ามันสำปะหลัง เป็นถ่านพลังงานชีวมวล เพื่อใช้ในชุมชน หรือแปรรูปเป็นถ่านอัดแท่ง หรือถ่านดูดซับกลิ่น ใบมันสำปะหลังเข้าสู่กระบวนการทำอาหารสัตว์ หรือไถกลบเป็นปุ๋ยพืชสด เพิ่มธาตุอาหารในดิน ในปี 2566 ได้ดำเนินการนำเหง้ามันสำปะหลัง ซึ่งคาดการไว้ 384 ตัน นำมาเผาเพื่อเป็นถ่านพลังงานชีวมวล ปลอดสารก่อมะเร็ง เพื่อใช้ในชุมชน หรือแปรรูปเป็นถ่านอัดแท่ง หรือถ่านดูดซับกลิ่น โดยสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไร่ สนับสนุนเตาปลอดออกซิเจน ให้เป็นต้นแบบกับกลุ่มแปลงใหญ่ ได้มีการทดลองใช้ มีผลการดำเนินงานดังนี้ เหง้ามัน 40 กิโลกรัม ได้ถ่านจำนวน 8 กิโลกรัม คิดต้นทุนและความคุ้มค่า 64 บาทต่อครั้ง มูลค่าหรือราคาขายที่ได้ 11 บาทต่อกิโลกรัม หรือ 88 บาทต่อครั้ง ข้อดีของถ่านที่เผาแบบปลอดออกซิเจน 1. การลด PM 2.5 จากการเผา 2. ได้ถ่านเชื้อเพลิงที่มีคุณภาพ ปลอดสารก่อมะเร็ง ปัญหา อุปสรรค และแนวทางแก้ไข 1. เนื้อไม้ไม่แข็ง มีการสูญเสียเนื้อถ่านเร็ว ทำให้ต้องใช้ถ่านปริมาณมากกว่าปกติ 2. เกษตรกรยังไม่ชำนาญในการใช้เตา แนวทางการพัฒนาแก้ไขปัญหา ให้ความรู้และฝึกปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ให้คนในชุมชนทดลองนำถ่านเหง้ามันสำปะหลังไปใช้ในครัวเรือน ทำให้เกษตรกรตระหนักถึงการเพิ่มมูลค่าจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ในวิธีการที่ปลอดภัย การหาตลาดภายในชุมชนและชุมชนใกล้เคียง การพัฒนาผลิตภัณฑ์เป็นถ่านอัดแท่ง และถ่านดูดความชื้น